สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทฟิสิกส์เล่ม สี่ บทที่ สิบสาม เรื่องไฟฟ้าสถิตนะครับ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อนี้โจทย์บอกว่า ลูกพิษสองประจุ ลูกพิษนะครับ สอง ลูกแล้ว มันตกนะครับ โทษที ลูกพิษสองลูกนะครับ มีประจุ คิว หนึ่ง และ คิว สอง ถ้าลูกพิษทั้งสองวางห่างกัน ยี่สิบ เซน อ่ะผมก็วาดเนอะเป็น คิว หนึ่ง คิว สอง นะครับ ห่างกัน ยี่สิบ เซนติเมตร จะเกิดแรงระหว่างลูกพิษเนี่ยครับ F งั้นก็มีแรงผลักระหว่างกันเนาะ ให้เป็น F ถ้าต้องการให้แรงระหว่างลูกพิษนะครับ มีขนาดเป็น สี่ เอฟ โอเคไหมครับ อ่ะสมมตินะ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง เหมือนเดิม ระยะห่างตรงนี้ไม่รู้เท่าไหร่คือตัว R แต่ครั้งนี้เกิดแรง สี่ เอฟ นี่นะครับ สี่ เอฟ ต้องวางลูกพิษห่างกันเท่าใด อ่าจากนะครับ กฎของคูลอมก็ F มีค่าเท่ากับอะไรครับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วนด้วย R กำลังสอง โอเคไหมครับ อันแรกก็จะกลายเป็น F มีค่าเท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง หารด้วย R ก็คือ ศูนย์จุดสอง ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนอันนี้เป็นสมการที่หนึ่ง โอเคไหมแต่ถ้าเป็นรูปร่างล่ะครับ ก็จะเป็น สี่ เอฟ นะครับ มีค่าเท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วนด้วย R ยกกำลังสอง โอเคไหม F คืออะไรครับ F คือเท่านี้ผมก็แทนเลย อ่ะ C วงเล็บ K คิว หนึ่ง คิว สอง หาร ศูนย์จุดสอง ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง หารด้วย R กำลังสอง นี่นะครับ ก้อนนี้ก็ตัดทิ้งไป เราก็จะได้ R กำลังสอง มีค่าเท่ากับ C มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะครับ กำลังสอง ส่วน สี่ ดังนั้น R มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ส่วน สอง เพราะฉะนั้น R จะตอบเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับ หรือมีค่าเท่ากับ สิบ เซนติเมตรนั่นเอง อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเฉลยข้อที่ ยี่สิบเอ็ด